ชุมชนมีสุข
การจัดตั้งกลุ่มครั้งแรกเลย เราจัดตั้งกลุ่มเพื่อแก้ไขปัญหาค่ะ ปัญหาของดินเสื่อมสภาพ น้ำไม่เพียงพอต่อการทำการเกษตร แล้วทีนี้ผลผลิตราคาตกต่ำสามตัวนี้ค่ะมาบวกกัน เราก็เลยผลิตเป็นศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวก่อน เริ่มแรกเดิมทีค่ะ จากนั้นเราวิวัฒนาการตัวเองเป็นการผลิตข้าวเพื่อบริโภค แล้วก็ข้าวออร์แกนิกค่ะ
นี่คือผลิตภัณฑ์แปรรูปจากบ้านสร้อยศรีพัฒนาที่ทางชุมชนร่วมกันแก้ไขปัญหาเรื่องต้นทุนการผลิต โดยได้รวมกลุ่มกันกว่า หนึ่งร้อย ราย ในการผลิตข้าวออร์แกนิก มีการพัฒนาเมล็ดพันธุ์ข้าวเอง และเพิ่มคุณภาพข้าว ด้วยการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ รวมถึงการนำเทคโนโลยีมาใช้เพิ่มมูลค่าผลผลิต แปรรูปเป็นข้าวแป้ง และขนมแครกเกอร์ โดยมีช่องทางการจำหน่ายทางสื่อออนไลน์ และส่งจำหน่ายที่ห้างสรรพสินค้าค่ะ
ถ้าเราขายผลผลิตให้กับพ่อค้าคนกลางอย่างเดียวเนี่ย หมายความว่า เราได้ราคาที่ถูก แต่ถ้าเราแปรรูปมันก็จะทำให้มูลค่าของมันเพิ่มขึ้น อย่างเช่นกรณีที่เห็นด้านหลังนี่จะเป็นโรงแป้งนะคะ จมูกข้าว ถ้าขายให้ชาวบ้านทั่วไปได้ราคาที่กิโลกรัมละสิบบาท แต่ถ้าเราแปรรูปเสร็จราคาจะอัพเป็นหกสิบจนถึงหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ แล้วแต่คุณภาพของข้าว เรื่องของอินทรีย์ทำให้สุขภาพของสมาชิกดีขึ้นสุขภาพเขาดีขึ้นปุ๊บรายได้เขาขายข้าวในราคาที่สูง อย่างเช่นข้าวอินทรีย์ถ้าขายข้าวทั่วไปปกติทั่วไปก็จะได้ในราคากิโลกรัมละสิบห้าบาท แต่ถ้าเป็นข้าวอินทรีย์ได้ราคาที่สิบแปดบาท ซึ่ง curve ความห่างของข้าวเปลือกอ่ะมันอยู่ที่สามบาท ปกติถ้าตันนึงเขาจะขายทั่วไปก็จะได้แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน แต่ตัวนี้ขายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน มันเพิ่มมาอีก สามพัน บาท ก็คือเป็นการเพิ่มรายได้ให้เขานะคะ ส่วนที่เขาได้อีกช่องทางหนึ่งเขาเรียกว่าเงินปันผลในระหว่างการดำเนินการในการเสร็จสิ้นระหว่างปีกำไรนะคะ
ทางธกสเราเองก็นะครับให้การสนับสนุนในด้านองค์ความรู้นะฮะร่วมกับภาคีเครือข่ายแล้วก็ในเรื่องของการบริหารจัดการกลุ่มนะครับเพื่อสร้างความเข้มแข็ง นำไปเรียนรู้นะฮะกับทางผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ นอกจากนั้นก็ในเรื่องของการจัดทำบัญชีทางธกสก็ให้องค์ความรู้เรื่องการจัดทำบัญชีให้เป็นระบบเพื่อให้ทางกลุ่มนี้ได้บริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพโดยในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยธกสได้ให้สินเชื่อเรื่องของสินเชื่อชุมชนเพื่อปรับเปลี่ยนการผลิตในการพัฒนาอาชีพของเกษตรกรนะครับ ปัจจุบันนี้ธกสได้ปรับเปลี่ยนพัฒนาเป็น โครงการสินเชื่อธุรกิจชุมชนสร้างไทยนะครับนะเป็นสินเชื่อที่มีอัตราดอกเบี้ยนะถูกนะครับในอัตรา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ คือถ้าทางกลุ่มเนี่ยขอสินเชื่อหนึ่งล้านบาทในรอบปีก็จะจ่ายดอกเบี้ยเพียงหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นสินเชื่อที่อัตราดอกเบี้ยถูกมากๆก็เป็นการสนับสนุนให้ทางกลุ่มได้มาขยายการดำเนินงานสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่ม
สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร